สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Fight Channel นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาดูคลิปการประลองกันระหว่าง2ศาสตร์การต่อสู้นะครับผมระหว่างมวยไทยและ BJJ นะครับหรือว่า บราซิลเลี่ยน ยูยิสสูนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ นี่ก็ ออกมาแล้วนะครับผม นักสู้ BJJ นะฮะ สายฟ้านะครับผมก็ อยู่ในระดับกลางๆนะครับผม ก็ BJJ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศาสตร์การต่อสู้ในท่านอนที่ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็นี่มาแล้วครับผม อันนี้ดูหน้าตาชัดเลยนะครับผมว่าเป็นคนไทยนะ ว่าเป็นนักมวยไทยแน่นอนนะฮะ ก็มวยไทยเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศาสตร์การต่อสู้ในท่ายืนที่ดีที่สุดเหมือนกันนะครับผม สองศาสตร์การต่อสู้ที่ดีที่สุดในแต่ละแขนงมาเจอกันนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ กระโดดขึ้นเวทีมาก่อนแล้วครับผม มวยไทยตามขึ้นมา โอเคเดี๋ยวเรามาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับผม หุ่นสูสีกันนะฮะ ต่างคนต่างล่ำบึกมาเลยนะครับผม มายกที่หนึ่งนะครับเปิดก่อน BJ เปิดก่อนในการจะเข้าไปเทคดาวน์นะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับผมทุ่มไม่ได้นะฮะ ก็มวยไทยก็ เอาขาเกี่ยวเอาไว้นะผม เอาขารัดเอาไว้ ผมก็ไม่ค่อยรู้ศัพท์พวกการต่อสู้พวกนี้เท่าไหร่นะฮะก็จะพากมั่วๆไปก่อน อันนี้ก็ปั้มกันอยู่นะฮะ ทุ่มอีกรอบหนึ่งนะครับผม มวยไทยก็เกาะก็เอาขาเกี่ยวไว้นะครับไม่ให้ ใส่ท่าหรือว่า อะไรได้นะครับผม เพราะว่า BJJ เนี่ย มันเขาถนัดเรื่องการหักข้อต่อ การล็อกการอะไรอย่างเงี้ยผมต้องระวังนะฮะเนี่ยเข้าข้างหลังแล้ว ถ้าไม่ระวังนี่โดนรัดคอได้เลยนะครับผมโดนโชกได้เลยนะ นี่ก็ พี่ไทยก็เก็บคางอยู่นะฮะไม่ให้รัดคอง่ายๆนะผมเนี่ย BJJ ทุบทุบทุบ โอ้ค่อมหลังทุบเลยฮะ มันขี่ม้าเลยตอนนี้ ทุบ พยายามจะรัดคอนะฮะแต่ว่าพี่ไทยก็ยังป้องกันตัวได้อยู่นะครับผม เอาครับผมจะ submission ได้หรือเปล่าครับจะจบเร็วหรือเปล่าครับผมภายในยกแรกไหม ได้ไหมโอ้ยไม่ได้นะฮะ ยังไม่เข้านะครับผมยังรัดไม่เข้า ก็ BJ ก็พยายามจะรัดนะครับผม แต่พี่ไทยก็ยังไล่แขนได้ด้วยความเป็นมวยไทยนะ การกดแขนกันอะไรก็แข็งอยู่นะไม่ใช่ว่าจะกินกันได้ง่ายเหมือนกัน นะครับตอนนี้ BJ คุมเกมได้หมดเลยนะครับผม ทุบตอนนี้ ไทยเรายังสะบัดเขาไม่หลุดนะฮะสะบัดหลุดแล้วครับผมทำไง โอ้ยพวกรวบต่ออีกรอบนึง โอ้ยลงไปอีกรอบนึงก็เมื่อกี้อุตส่าห์หลุดแล้วเชีย ทำไงครับทีนี้ ปั้มกันอยู่ฮะยังทำอะไรกันไม่ได้มากนะผมโค้ชนี่โค้ชก็ train อยู่ครับหมดยกแรกนะครับผม ยังทำอะไรกันไม่ได้มากนะฮะก็ ถ้านับคะแนนนี่ BJ น่าจะได้คะแนนไม่มากกว่านะ มายก2นะครับ ยก2คนนี้มวยไทยเราจะแก้เกมยังไงนะฮะเพราะยกแรกโดนทุ่มไปตั้ง 2-3 รอบนะครับผม ทำอะไรเขาไม่ได้เลยยกแรก มาดูยก2กันนะฮะ เริ่มเกมมานะครับโดนเขี่ยขาล่างหงายท้องลงไปโอ้โหเดินเข้ามาโดนตัดล่างนะครับผมลองเมื่อกี้นี้ หงายตึงเลยนะครับผม ไม่ลุกด้วยครับผมเตะไม่ลุกก็เตะอย่างเดียวครับ ไม่ลุกใช่ไหมเตะครับผม เตะโอ้โหเตะเต็มข้อเลยฮะ เตะเตะ เตะอีกทีครับผม BJ นี่เขาไม่ลุกเลยนะเพราะว่า BJ เนี่ยถ้าเขาเสียหลักล้มไปเนี่ยเขาจะลุกยากนะเขาจะต้องหาเหลี่ยมลุกเพราะว่าลุกมั่วซั่วโดนเตะเสยคางได้นะผม เตะไม่ยอมลุกก็เตะขาไปอย่างนั้นนะฮะขาหักแล้วมั้งเนี่ยเตะ เตะเข้าไป เตะไปอีกทีนึงหูยคิดดูแล้วแข้งมวยไทยนะฮะแข้งนักมวยไทยแม่งแข็งขนาดไหนฮะ ต้องมีเจ็บบ้างฮะผมว่า ทำอะไรไม่ได้ก็ลุกขึ้นมา ดีเหมือนกันนะเขา ไม่ลุกก็นี่เอาเข้าไปโดนต่อยร่วงเลยเมื่อกี้ โดนเข้าไปซุดเลยเมื่อกี้ฮะ จะ takedown ครับพยายามจะ takedown เพราะว่ายืนสู้นี่โดนเราแน่นอนนะผม อันนี้เราก็ป้องกันตัวไม่ให้โดนทุ่มนะฮะ พยายามป้องกันตัวนะครับผม ทำไง ไล่แขนไว้ก่อน ป้องกันตัวไว้ก่อนฮะตอนนี้ อย่าให้เขาทุ่มมาได้เตะหน้าเข้าไปโอ้โห อะไรฟ้องกรรมการกรรมการออกฟาวล์ ฟาวล์คือยังไงเนี่ยคือห้ามเตะหน้าเหรอหรือยังไง โอ้พี่เลี้ยงก็ฟ้องเลยบอกว่าฟาวล์ทำไม่ได้ใช้ไม่ได้นะครับลูกนี้ ผมก็ไม่แน่ใจกติกาเหมือนกันนะฮะว่า เขาใช้ยังไงฮะ เอามาต่อ เข้าไปเข่าโอ้โห แถวบ้านเรียกว่านักลงทุนนะครับผม วิ่งไปรับเข่าเพื่อที่จะ takedown ลงไปเพื่อที่จะ takedown นะฮะ โหลงทุนจริงๆนะถ้าเข้าจุดนี้หลับเลยเนี่ย แต่ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะฮะตอนนี้ก็คุมเกมได้อีกรอบนึงแล้วนะครับผม BJ ทำไงต่อทีนี้ก็ รัดกันไปรัดกันมาครับ อยู่ข้างล่างเราเสียเปรียบนะ บอกเลย เราต้องขึ้นไปสู้เกมยืนนะ เราต้องอย่าให้เขารวบเราง่ายๆถ้าจะเจอพวกสายนี้นะครับผม เพราะมวยไทยเราไม่ได้ ฝึกมาแบบนี้อยู่แล้วหมดยกที่2นะครับโอ้โหดูสภาพ BJJ นะครับเหมือนจะหมดแรงนะครับผม มาต่อกันยก3นะครับ คนถือป้ายใช้ได้เลย โอ้โหพี่ BJJ ตอนนี้หอบแล้วครับผม จะไหวไหมนะยกนี้ นี่กองเชียร์เขานะครับ พี่ไทยยังสบายๆอยู่นะครับผมเพราะว่า มวยไทยร่างกายแข็งแกร่งฮะมายก3นะครับ ผมยืนสาดหมัดอย่างนี้ก็ได้เปรียบเราครับผมเข้าทางเราเลย เนี่ย เขาสาดหมัดไปปุ๊บแล้วเขาก็จะหาทาง takedown เราเลยนะครับผม เพราะว่าเขายืนสู้กับเราเขาก็ไม่คุ้มเขาบอก อ้าว ตกเชือกไปนะครับมากรรมการเรียกมากลางเวที เมื่อกี้อยู่ท่าไหนก็ต้องอยู่ท่านั้นนะครับผม เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างมากลางเวทีเราก็ต้องอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต่อเลยครับ พี่ไทย ดันแขนเอาไว้ครับ BJ ก็พยายามจะ ขึ้นคล่อมหรือว่า ใส่ท่าให้ได้นะครับผมก็ยังทำไม่ได้นะครับผม ก็ปั้มกันไปอยู่นะครับผมต่อยหน้า ต่อยหน้า ต่อยเข้าไปอีก ถ้าอยู่ตรงพื้นนี่เราเสียเปรียบชัดเจนเลยนะครับผมเพราะว่า เราแก้เกมพวกนี้อย่างเขาไม่ได้นะข้างล่าง แต่ถ้าข้างบนนี่มั่นใจเลยถ้ายืนสู้เนี่ย ถ้ายืนสู้ผมมั่นใจเลยว่า ชนะแน่นอนนะ แต่ข้างล่างเราเสียเปรียบครับผม ทำไงต่อครับทีนี้ ผมว่าต่างฝ่ายต่างเหนื่อยแล้วอะการปั้มอย่างนี้เหนื่อยนะครับผมเหนื่อยมากๆเลยนะ ผมเคยซ้อมอยู่นะแล้วก็ซ้อมอยู่แป๊บเดียวนะผมก็รู้เลยว่าแม่งโคตรเหนื่อย ยิ่งปั้มมาแล้วทำอะไรกันไม่ได้อย่างเงี้ยกินแรงมากเลยฮะ ก็ปั้มกันไปปั้มกันมาครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ พี่ไทยก็ลุกไม่ได้ BJ ก็ยังใส่ท่าไม่ได้ครับ อ้าวขึ้นคล่อมข้างหลังได้ทำไงชกได้ไหมไม่ได้ทีนี้อ้าวไทยขึ้นคล่อมได้บ้างแล้วครับทีนี้ ตอนนี้พี่ไทยขึ้นคล่อมไปแล้วทำไงครับทีนี้ พยายามจะกดแขนลงพื้นนะฮะ เพื่อที่จะต่อยนะผมดูแล้ว ทำยังไงต่อครับทีนี้พี่เลี้ยงสั่งยังไง เนี่ยเขาล็อกมือเนี่ยเขารู้การแก้เกมในท่านอนนะว่าต้องแก้ท่ายังไง เราก็ทำอะไรเขาลำบากนะเพราะว่ามวยไทยเราไม่ได้ฝึกท่านอนมานะครับผม ลุกขึ้นมาแล้วทีนี้สาวกันเนี่ยเขาจะมุดเขาถ้ายืนปุ๊บเนี่ยเขาจะพยายามรวบทุ่มอย่างเดียวเลย เพราะว่ายืนสู้เนี่ยยืนสู้น่าจะสู้เราไม่ได้โอเคหมดยกที่3นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะผมมองว่ายกแรกเขาได้ยก2เราได้ ต้องมาดูยก3นะฮะ ผู้ชนะก็คือ
Judge 2 sees it
ใคร
28-29. And Judge 3 sees it
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะฮะ
28-29. For your winner by unanimous decision.
ผู้ชนะก็คือนานแล้วเนี่ย BJJ นะครับผมโอ้โห ถึงจะสุดเลยนะฮะ BJJ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมไฟนี้ ก็ ส่วนมากมันก็จะเป็นเกมที่พื้นนะครับผมนี่โค้ช คุยใหญ่เลยครับว่า ชนะแล้วไม่รู้พูดว่าอะไรนะฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน โอเคก็เป็นฝ่าย BJJ เอาชนะมวยไทยไปได้นะครับผม โอเคครับผมก็ ยังไงอะจะบอกยังไงเดีย คือ มวยไทยเราไม่ถนัดท่านอนนะท่าลงพื้นอย่างเงี้ยสังเกตได้เลยว่า ถ้าลงพื้นปุ๊บเนี่ย เราจะ โดนเขาคุมเกมหมดเลยเราจะทำอะไรเขาไม่ได้เลย ขนาดเราอยู่ข้างบนเราจะทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะฮะตอนลงพื้นนะ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกแบบนี้มานะครับผม แต่ก็จะมียก2ที่เราทำได้ดีนะยก2นะจะมี โอ้หลายดอกเลย ตอนเริ่มยก2เดินเข้ามา เขี่ยขาหน้า BJ หงายท้องแล้วก็เตะอย่างนั้นนะเป็น10กว่าทีเลยนะครับผมแต่ เหมือนกับ พอมันอยู่อย่างนั้นนานๆกรรมการก็สั่งให้ลุกขึ้นนะครับผม ก็ถ้าปล่อยให้เตะอย่างนั้นก็ผมว่าก็มีขาขาดกันบ้างนะฮะ <laughs> ก็แล้วก็จะมีดอกที่ ต่อยเต็มคางแล้วซุดเลย BJ ซุดเลยนะฮะ แล้วก็จะมี ดอกหนึ่งที่เขาจะเข้ามารวบ แล้วก็เราเอาเข่าดัก แต่อาจจะไม่โดนเต็มนะฮะเราก็โดนเขาเราเลยโดนเขาทุ่มลงไปนะครับผมก็ เสียคะแนนนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขาให้คะแนนยังไงนะเขาให้คะแนนแบบไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่า ไฟนี้ก็เป็น BJ เป็นฝ่ายเอาชนะไปนะครับผม โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ